ค่ะกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าขี้ผ้ารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็จะพามาตามเจ้เดือนเนาะค่ะ เจ้เดือนฝันแม่นค่ะงวดว่างหันเพิ่นก็เข้าหาเจ็ดตรงๆเลยเนาะค่ะมื้อนี้ก็จะพามาตามแนวทางของเพิ่นค่ะ เพิ่นจะต่องวดให้ในมื้อนี้บ่หรือจั่งใดก็มาถ้ารับชมรับฟังนำกันค่ะ ถ้าเขามาแล้วก็ขอกำลังใจให้ทางช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้กำลังใจทางช่องเนาะค่ะทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ค่ะมารับชมรับฟังนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับเจเดือนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาร่วมยินดีครับเจเดือนเนาะครับเนาะครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เป็นถือรางวัลครับก็ได้หลายบาทเติบอยู่ครับผม
ค่ะ เข้าตรงตรงเลยอะค่ะ
โอ้
ค่ะ
เข้าตัวได้เจเจเดือน
เข้า57เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมสได้บ่คะ
ครับได้
ได้ครับ
อ๋อ
ครับผม
ได้ได้ได้อ่ะเขาหาเก็ตเตรียมเตรียมนะครับเด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ เข้า57ก็เลยซื้อ5775ล่ะค่ะที่ให้
ครับผม
FC เพิ่นไปน่ะค่ะ เพิ่นพิจารณากันเป็นจั่งใดบุเนี่ย
ได้ไปนะ
ครับผม ครับ ก็ถือว่ามีโชคมีลาภเนาะ
ค่ะ เป็นจังไดค่ะฝันโตงวดหรือยังค่ะ
อ๋อ อั่น ฝันก็มื้อฝันเมื่อคืนนี่ค่ะมีฝันเมื่อ้คืน
โอ ฝันแล้วโตงวดเลยบ่ค่ะ
ค่ะฝันเมื่อคืนนี่ว่ามี อั่น ผู้เพิ่น อั่น คือจั่งคนรู้จักกันนี่ล่ะ เพิ่นขายของอยู่ตลาด
ครับ
เพิ่นเอาผักมาให้แหมค่ะ เต็มรถเลย เอามาลงหน้าบ้าน
อืม
เอามาลงไว้หน้าบ้านก็เลยถามว่า อั่น ถามหาเดือนว่าเดือนอยู่บ่ว่าซั้น ว่าเพิ่นเอาผักมาส่งไว้ให้เจ๊เดือนว่าซั้น เพิ่นว่า
อืม
ทางนี้ก็แปลกใจ อั่น คือบ่ได้สั่งซั้นเดะ เพิ่นเอามาให้ก็เลย เออ เอาเอาเอามา เอามาไว้นี่ล่ะ เอาเข้ามาทางในบ้านเลยจ้าว่าซั้น ก็เลยให้เขาขนเข้ามาไว้ในบ้านให้ จั่งว่าจั่งสิเป็นจั่งใด
อืมเจ๊เดือนเขา
พัก
ฝันว่าเพิ่นเอาผักมาให้เนาะ
มานี่จักงวดแล้วค่ะ
อืม
เอามาเต็มรถพู้นน่ะ
โอ้สิ
โอ้
ค่ะ
บ่โชคอีกบ่
ก็เลยให้เขาขนลงเอามาไว้ในบ้านโลดว่าซั้น
ได้มาจักงวดแล้วค่ะเจ๊
ไม่เป็นหรอกนะ
ก็ได้มาทุกงวดล่ะค่ะ
โอ
นะครับ
ได้มาห่าง้ห่างห่างห่างก็จะบาแหน่
บ้ากับบ้าจักงวดยังยังบ่เขา
ค่ะ ค่ะ บาก็งวด งวดสองงวดนี่ล่ะค่ะ
อืมแต่ตอนนี้ติดกันมาหลายงวดแล้ว
แม่นอยู่ค่ะ
โอ
พอ้ได้กินได้ทานนำเพิ่นนำ
ครับ
ค่ะ
ไก่มายิ้มไก่มาเฮ็ดแต่เลี้ยงโคสลวงมันแตกอยู่โคบควบอยู่ ครับผม โอ้ยเอาอีกแล้วอ่ะครับผม
ค่ะ
ภูมิดีขนาดเนาะปูอยู่นี่เพิ่นให้คักเนาะค่ะเจ๊
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเพิ่นเมตตาลูกหลานค่ะ
บ้านนี้ โอ้โตงวดนี่สิเป็นความฝัน ฝันว่าเขาขนของมาให้เต็มเฮียนขนผักบ่ค่ะ
แม่นค่ะขนผักมาค่ะ คือจั่งรถแม่ค้าขายผักแก่มาเต็มรถเลย
บ่แม่นเพิ่นเอาโชคใหญ่ให้อีกบ่
เพิ่นเอาก็เลยเพิ่นบอกว่า อั่นเอามาลงไว้ให้นี่ล่ะว่าซั้นก็เลยได้ขนเข้าบ้าน ให้เขาขนเข้ามาไว้ในบ้านเลย
มา
บอกเขาเจ้าน่ะ
อื
จ้า
ม
ว่าจั่งซั้นแต่ว่าสิซื้อเลขบ้านนำเด้งวดนี้
โอ้เลขบ้าน คืออยู่ค่ะเจ้เดือน แสดงว่าเพิ่นเอาโชคใหญ่มา
เลขบ้าน
เฮาคือโศกคือหมานแต่มาได้มาได้ได้ฝันต่องวดบ่ครับนี่
ให้
ค่ะ
แม่นฝันเมื่อ
ว่าจะมาร่วม
ฝันมื้อคืน
คืน
ยินดีนำซื่อๆเด้อครับนี่
นี่ค่ะ
โอ
ฝันมื้อคืนนี่ล่ะค่ะ
้
ฝันเมื่อคืนว่าซั่น
ครับผม เอาเอาแล้วครับบัดนี้
ค่ะ
ทะเบียนบ้านตัวใดค่ะเจ๊
โอ้เลขบ้าน อั่นหนึ่งห้าสี่ค่ะ
หนึ่งห้าสี่
เออ
ค่ะหนึ่งห้าสี่
อันนี้เอาไว้เป็นแนวทางก่อนเด้อครับ เด้อครับฝันว่าจังไดก็เจ
ฝันว่ามีผู้รู้จักกันนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเอาผักมาให้เต็มรถเลย แก่ผักมา ผักคือจั่งผักที่เขาลงขายนำตลาดค้าส่งใหญ่ใหญ่น่ะจ้ะ
โอ
ครับ
มาแก่มาเต็มรถเลย
้เป็นรถคิวเลย
แม่นค่ะว่าเอามาลงให้
อืม
เอามาลงบ้าน
เอามาลงค่ะก็เลยบอกเขาเลยเป็นคนบอกเขาว่าเอาเขามาในบ้านเลยก็ได้จ้าว่าซั้นบอกเขาให้เขาขนแล้วเขาก็ขนเข้ามาเบิดเลยขนเข้ามาไว้ในบ้าน
เจ้าของได้สั่งบ่ครับนี่
บ่ได้สั่งค่ะก็ในฝันก็เลยงงง้ง
โอ ครับผมบ่ได้สั่งแต่ว่าเพิ่นแจ้มาให้
ทะเบียน
เพิ่นแก่มาให้
เห็นทะเบียนรถเพิ่นบ่เก
มาให้เจ๊เดือน
ทะเบียนรถบ่เห็นล่ะค่ะ
โอ
ค่ะ
้
โอ้บ่เห็น
คิดว่าเป็นเลขบ้านเจ้าของบ่
เลขบ้านบัดนี้อายุของเท่าไหร่ครับขอโทษขออนุญาตถามหนะครับ
อายุเจ้าของก็สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ดครับแบบว่าบ้านเลขที่ก็เท่าไหร่ครับ
โอ้เพิ่นเอามาให้เจเดือน
หนึ่งห้าสี่ค่ะ
หนึ่งหาสี่ครับอ้าวครับ
อื ม
แต่อย่าลืมอายุเด้อพอเพิ่นเอามาให้เจเดือนเพิ่นเอามาให้ผู้เดียวเลยบ่ค่ะ
ครับอย่าลืมอายุ อายุสี่สิบ
ค่ะเพิ่นว่าจั่งซั้นค่ะเพิ่นผู้เพิ่นขับรถมาส่งน่ะเพิ่นว่าจั่งซั้น
โอ้ ผู้หญิงผู้ชายขับมา
เจ้าของแปลกใจว่าบ่ได้สั่งเพิ่นคือเอามาให้ซั้น
อืม
โอ
เดะ
้
ผู้ชายหรือผู้หญิงขับมา
ผู้ชายค่ะผู้ชาย
อ๋อ
ยังไงก็บ่คัก
ขับมา
แต่ว่าหันบ่เห็นทะเบียนรถ
บ่เห็นค่ะบ่เห็นทะเบียนรถ แต่ว่าได้ยินเป็นเสียงเป็นโตคนมาเลยล่ะค่ะ
อืม ค่ะ
ว่าเอามาส่งให้ทั้งทั้งที่เจ้าของก็บ่ได้โทรสั่งบ่ได้สั่ง
โอ้
อืม
ของเพิ่นเนาะ
เจ้เดือนคิดว่าสิเข้าบ่งวดนี่
งวดนี้บ่ค่ะงวดนี้
ตามเคยฝันมา
ก็มั่นใจอยู่เดะค่ะ ถ้ามั่นใจแบบว่าเพิ่นเอาของมาให้นี่
อืม
คิดว่าเลขเจ้าของนี่บ่พลาดแน่นอน
อื
ค่ะ
ม
ถ้ามีคนเอาของมาให้หนึ่งห้าสี่ค่ะ
ทะเบียนบ้านหนึ่งหาเจ็ดนะครับ
หนึ่งหาสี่
โอ้หนึ่งหาสี่บ่โอ้
ค่ะ
เอาหนึ่งหาสี่นะครับเด้อ
หนึ่งห้าเจ็ดมันจะใส่
ทะเบียนบ้าน
อายุน่ะสี่สิบเจ็ด
ตรงกันกับทะเบียนบ้านเบิกทรัพย์อยู่อุบล
เอออายุสี่สิบเจ็ด โอ
หนึ่งหาสี่
้
ค่ะ
ตรงกันเลย
บ้านหลังนี้หนึ่งห้าสี่
อืม
หนึ่งหาสี่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเจเดือนกะ
อ่าอายุสี่เจ็ดเนาะครับเนาะ
ค่ะสี่เจ็ด
มั่นใจคือเก่า
ถ้าฝันแบบนี้ค่อนข้างจะมั่นใจค่ะ
อืม
คันมีคนแก่ของมา
อืม
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ส่งถึงบ้านนี่เอาฟังเอาเด้อ FC ครับ
ได้หลายกว่าเที่ยวก่อนเลยเนาะเที่ยวก่อนเออฝันจังซี่ฝันได้หลายกว่าเที่ยวเก่า
ค่ะ มาบัดนี้เต็มรถมาเลยแหม
โอ
เลขเลขเถี่ยวก้อนน่ะสี่โค้งนี่ครับ
้
แม่น
ค่ะ เลขเที่ยวก่อนน่ะจับให้ FC เพิ่น
อืม ครับ
โอ
น่ะสี่คู่
้
แล้วก็มาวงให้กับเจ็ดหันหาเจ็ดครับใจตัวใดให้เก
สามห้ากับเลขอิหยังที่ว่าวงให้น่ะ
ครับ
วงให้สองตัววงให้เพิ่นสองตัวค่ะ
ครับวงให้สองตัวครับ
อืม
ครับผมมีหลักฐานด้วยครับ
เจ็ด ห้าเจ็ดก็ให้เพิ่นไปอยู่แต่ว่าบอก FC อยู่ว่าให้กลับนำเด้อค่ะก็บอกเพิ่นอยู่ค่ะ
ครับผมครับ ครับผม
เพิ่นสิ
คือว่า
ได้โชคได้หยังนำบ่น้อหยังว่า
รอบนี้ บ่ทันได้สูตรมาจับเนาะบ่ทันมั่นใจ
ครับ
ยังค่ะยัง
เอาความฝันไปก่อนเนาะค่ะ
เลขเจ้าของมักก็คือยังคิดบ่ทันออกว่าจั่งใดค่ะ เพราะว่าฝันเมื่อคืนก็เลยยังบ่ทันได้
อืมค่ะ มันยังใหม่ๆอยู่เนาะ
ครับผม
นั่นอยู่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆมือจังค่อยมาย้ำกันเนาะเจเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะใกล้ๆมื้อค่ะใกล้ๆมื้อก็จะได้ขึ้นของไหว้ปู่ได้ไหว้เจ้าที่บ้าน
อ้าว
จั่งว่าสิได้
โชคเป็นเป็นโชคดีทั้งช่องอีกแล้วครับบาทนี้ที่ได้ที่เด็ด
อั่น ค่ะ ใกล้ๆมื้อสิได้
ครับผม
จ้าจะได้ขึ้นไหว้ปู่แล้ว
ครับผม
ไหว้ปู่ไหว้เจ้าภูมิบ้าน เจ้าภูมิเจ้าที่บ้าน้ค่ะ
โอ
เพิ่นมาให้โชคเรา
ครับผม
ก็สิตั้งใจสิเฮ็ดให้เพิ่นล่ะค่ะ ก็จะได้เฮ็ดอีหลี
เอาไว้งวดนี้แหล้วบ่ครับ
ค่ะ เร็วๆนี้ค่ะอีกอีกสองสามมื้อนี่
เร็วๆนี้
โอ
ล่ะค่ะ
ก็อย่าลืมบอกช่องล่วงหน้าด้วยครับ
้
เด้อครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ติดต่อทางช่องในเด้อค่ะสิ
ครับผมครับผม
เอาวันนี้มีขนมไหมครับขนม
ได้มาเก็บบรรยากาศ
อ่า
วันนี้วันนี้ข้าวเกรียบปลาเหรอคะ
ครับ
ข้าวเกรียบปลาเส้นเอาไปส่งลูกค้าแล้ว
อ้
โอ
โอ้ไม่ทันแล้วค่ะ
าวสั่ง้สาบ่ท่านเด้ครับแซ่บ
อ่า
ไม่ทันแล้วค่ะ
ฟังค่ะว่าท่านเบิดค่ะ
เอาถ้า FC สนใจข้าวเกรียบนะครับ
ค่ะ มีส่งไปเกาหลีด้วยส่งต่างประเทศ
โอ
โอ้
ครับ
อืมส่งไปเกาหลีเพิ่นก็มีออเดอร์มา
ครับ
ครับ
ค่ะ
เสียบเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ยของเจเดือน
กินแล้วบ่อยากว่าง
แรงงานไทยอยู่เกาหลีน่ะโอ้เพิ่นถือว่าเพิ่นสั่งล่ะจ้ะถือว่าเพิ่น
ครับผม ครับผม
ตอบรับเราดีอยู่
ครับ
อืม เป็นแนวทางของเจเดือนนะครับเนาะ
ครับผม ครับผู้ใด
ครับใครอยากกินข้าวเกรียบก็สามารถสั่งได้
ค่ะนอกจากข้าวเกรียบมีก๋วยเตี๋ยวขายพร้อมตามสั่งพร้อม
สั่งได้ครับ ครับกาแฟกระแซบ
ค่ะ
กาแฟพร้อมค่ะ
ค่ะ
ครับผม โอ้ย
มาอุดหนุนมาฝากท้องน้ำเจเดือนประจำ
หลายสิ่งหลายอย่าง ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ มีสาวเสือบแสนสวย ครับสองคนครับ มีสาวเสือบครับผม ครับผม
สาวเสิร์ฟกันบ่ธรรมดาเด้อยู่นี่
ครับผม
ครับ
ถือเลขคือกัน
ค่ะถูกนำกันได้นำกันค่ะ
โอ
พ้อมี
ฝันคิว
ครับ
ผลพลอยได้ไปนำ
โอ้ย เป็นตามาสมัครงานเด้อ
ครับผม
ได้โชคพร้อมอยู่นี่บ่ผิดหวัง
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นแนวทางต่องวดเนาะค่ะ
ค่ะ
ถ้าใกล้มือยังมาย้ำกับมือวายติดต่อทางช่องนี้เด้อค่ะ อยากมาถ่ายทอด
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะติดต่อไปว่า
ค่ะ
จะได้เตรียมไว้มื้อใดจะให้แจ้งจะแจ้งล่วงหน้าอยู่ค่ะแจ้งล่วงห
ย่านพลาด ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
น้ามื้อหนึ่งอยู่
ผมครับ
วายนี่คือวายปูบ่ค่ะ
ไหว้เจ้าภูมิเจ้าที่บ้านค่ะ
เจ้าภูมิเจ้าที่
โอ้
ค่ะ
อืม
ผีเพิ่นมาให้โชคให้
เพิ่นมาให้โชคเพิ่นอันนั้นให้เรา
เออ ให้มานอยู่บ่เซา
เพิ่นมีชื่อบ่ค่ะเจ๊
ค่ะ เป็นปู่เอิ้นแต่เพิ่นปู่อั่นเพิ่นคือเป็นพ่อพราหมณ์พ่อจ้ำเราสมัยโบราณแต่กี้
อืม
ปูปูแดง
แหม ค่ะ
ปูผาขาว
ปูต้าอย่างนี้เหรอครับ
ปูตาจั่งซี้บ่
คล้ายๆกับเป็นปู่เจ้าภูมิเจ้าที่
อื
ค่ะ
ม
อันนี้ลูกค้าโทรมาสั่งอาหารรับนะ
อื อ่าโอ้ยภูมิเพิ่นดีเนาะ
เป็นเจ้าที่เจ้าที่บ้านนี่ล่ะค่ะสังเกตตั้งแต่โดนโดนตั้งแต่มาอยู่ใหม่ใหม่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เคยตั้งไหว้เพิ่นอยู่บ่เซาแต่หั้นเฮ็ดเงียบเงียบ้ค่ะเฮ็ดเงียบเงียบบ่ได้เฮ็ดเอะเอิกเกริก
โอ ครับผม ครับ
วายอยู่จุดใดคะนี่
ค่ะ อยู่เดินบ้านเรานี่เลยค่ะ
โอ้อยู่เดินบ้านเลย
ค่ะ บริเวณ
ค่ะเอา
ครับ
เดินบ้านเลย
หมองเพิ่นยางเที่ยวเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
อืมอ่ะครับขอย้ำอีกรอบนะครับผมขอ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับเจ๊เดือนคร
ครับขอบคุณคร
ค่ะ
ค่ะขอบคุ
ับ
ั
ณค่
ขอบคุณค่ะสวัส
บที่ให้แนวทาง
ะ
ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
FC
ค่ะ
ต่องวดล่วงหน้า
ค่ะสำหรับแนวทางของเจ้เดือนเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันดีเพิ่นว่า ฝันว่าเขาเอารถส่งผักมาส่งเนาะค่ะ รถคันบักใหญ่มาส่งอยู่บ้านค่ะ ค่ะก็เป็นเลขบ้านเพิ่นบ้านเลขที่บ้านเพิ่นก็คือ154เนาะค่ะ อายุเพิ่นก็47เนาะค่ะ ค่ะก็พิจารณาความฝันของเพิ่นเด้อค่ะว่าเป็นแนวใดจั่งใดค่ะ
เพิ่นฝันว่า
ค่ะทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนำกันค่ะ
อ่าทุกเทื่อจะเป็นไงเพิ่นว่าสิมีโชคมีลาภ
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนค่ะกราบสวัสดีค่ะ